ทรัมป์ผุดสงครามการค้าเรียงหน้ากันมาตอบโต้ยกแผงตั้งแต่แคนาดาเม็กซิโกยันประเทศจีนที่สุดทองคำขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับสามวันติดต่อกันแปดสิบกว่าดอลลาร์และยังจะไปต่ออีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับราคาทองคำตลาดโลกในคืนที่ผ่านมาที่นิวยอร์กสหรัฐนะครับก็ปรากฏว่ายังขึ้นต่อไปได้แม้ว่าช่วงช่วงขึ้นมันไม่ห่างแล้วมันก็ไม่แรงไม่เร็วเหมือนกับ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ Gold Spot ปิดเมื่อคืน สองพันเก้าร้อยสิบเก้าดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ต่อออนซ์นะครับขึ้นแผ่วๆฮะห้าเหรียญห้าสิบสามเซนต์ต่อออนซ์ก็ถือว่าประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในขณะที่ Gold Future ก็ขึ้นแผ่วๆสองเหรียญสี่สิบเซนต์ครับและปิดไปที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดเหรียญห้าสิบเซนต์ต่อออนซ์นะครับหรือขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่น่าสนใจคือขึ้นสามวันติด นับตั้งแต่วันที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศว่าอะไรครับวันจันทร์ที่สี่มีนาคมมีผลทันทีไม่มีซื้อเวลาอีกแล้วเสร็จแล้วเก็บดะเลยนะฮะเก็บตั้งแต่แคนาดาเม็กซิโกแล้วเก็บจีนเข้าไปด้วยเสร็จแล้วที่ตอบโต้ทันควันเลยคืออะไรครับนายกรัฐมนตรีแคนาดาบอกเก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับและที่ตอบโต้มาทันควันอีกคือใครครับจีนถูกไหมฮะนั่นนะเก็บภาษีขึ้นมาเลย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เน้นตั้งแต่สินค้าเกษตรยันอาหารนะฮะแล้วก็มีการจำกัด ไม่ให้บริษัทจีนเนี่ยทำการค้าการขายส่งปอส่งออกเนี่ยนะฮะกับ สิบห้า บริษัทของอเมริกาเสร็จแล้วก็ทำอะไรต่อฮะยกเลิกการนำเข้าถั่วเหลืองจากอเมริกาเข้าสู่ประเทศจีนนะครับเนี่ยจีนก็จับยกแผงพอสมควรนะฮะเสร็จแล้วมาเมื่อวานเป็นไงฮะโอ้โหแกก็ยังบอกนะครับว่าการขึ้นภาษีนี่แหละทำให้คนอเมริกันจะร่ำรวยอู้ฟู่จะกลับมายิ่งใหญ่และแกก็บอกด้วยซ้ำไปเมื่อวานแกพูดที่รัฐสภาของอเมริกาหรือเรียกว่าสภาคองเกรสเนี่ยนะครับบอกว่าไอ้ช่วงเปลี่ยนผ่านตอนขึ้นภาษีเนี่ยนะฮะมันจะเหมือนกับเครื่องบินตกหลุมอากาศแต่เล็กๆน้อยๆอเมริกาสบายๆโอเคนี่คือสิ่งที่เขาพูดในรัฐสภาของอเมริกานะครับเสร็จแล้วมาเมื่อคืนเป็นไงเมื่อคืนเห็นไหมฮะบอกแล้วครับว่าลีลาทรัมป์เนี่ยไม่ธรรมดานะฮะที่สุดก็บอกว่าอ่ะไอ้ที่ประกาศไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับทางด้านของแคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยจะเว้นแค่เฉพาะ รถยนต์เท่านั้นไม่เก็บเป็นเวลาหนึ่งเดือนเห็นไหมฮะทั้งหมดนี่คืออะไรที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย ความเสี่ยงความไม่แน่นอนความผันผวนในความเป็นตัวตนของโดนัลด์ทรัมป์และนโยบายของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแต่สิ่งที่ไม่เสี่ยงเลยและสิ่งที่แน่นอนชัวร์ๆเลยคือการกีดกันทางการค้าท่านผู้ชมจำคำนี้ไว้เลยนะครับอยู่แต่เพียงว่าจะใช้เครื่องมืออะไรและลีลาจะเป็นยังไงเท่านั้นเองนะครับก็เลยทำให้ทองคำเมื่อคืนนักลงทุนก็ยังมองต่อไปไงถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะบอกว่าท่านผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมครับเห็นไหมว่าอเมริกาเนี่ยทำไปทำมาก็แผ่วไม่กล้าซัดเต็มๆกับภาษีเพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะเป็นความเสี่ยงนี่แหละคือความเสี่ยงนี่แหละคือความไม่แน่นอนเพราะนักลงทุนคุณอ่านใจลึกๆของโดนัลด์ทรัมป์ไม่ออกสักคนต่อให้เป็นคนรอบข้างต่อให้จะเป็นภรรยาสตรีหมายเลขหนึ่งของอเมริกาก็อ่านใจโดนัลด์ทรัมป์ไม่ออกนะครับดังนั้นนี่คือความเสี่ยงครับและเสี่ยงหนักๆเลยนะฮะก็เลยส่งผลให้ทองคำยังขึ้นต่อในเมื่อคืนแต่ขึ้นแผ่วเพราะอะไรทราบไหมฮะ คือเมื่อคืนมันมีตัวเลขหนึ่งที่มันควรจะดันทองคำไปต่อสูงได้แต่ตัวเลขเนี่ยน้ำหนักสำคัญยังไม่เท่ากับตัวเลขคืนวันศุกร์ที่จะประกาศในอีกวันพรุ่งนี้ซึ่งมันจะตรงกับประมาณสักสองทุ่มของคืนวันพรุ่งนี้เมื่อคืนมีตัวเลขการจ้างงานของภาคเอกชนอเมริกันปรากฏว่าอะไรทราบไหมฮะเอกชนจ้างงาน คนอเมริกันทำงานแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งต่ำกว่าที่เขาคิดว่าต้องจ้างให้ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คน หายไปสองเท่าเพราะฉะนั้นปกติถ้าการจ้างงานต่ำกว่าที่คาดตัวนี้มันจะเป็นปัจจัยบวกให้ทองคำต้องขึ้นแรง เพราะว่าอะไรฮะ แสดงว่าแรงกดดันที่ทำให้ดอกเบี้ยอเมริกาเนี่ยลดน้อยถอยลง หมายถึงจำนวนครั้งที่จะลดน้อยถอยลงไม่น่าเป็นไปได้ เพราะว่าสภาพแรงงานไม่ดีถูกไหมครับ แต่อย่างที่บอกไงว่าตัวเลขเนี่ยยังไม่หนักสำคัญเท่ากับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของอเมริกาประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่จะประกาศในคืนวันนี้ประมาณสองทุ่ม ตัวนี้แหละตัวเด็ด เพราะมันเป็นการจ้างงานทั้งอเมริกา และมันจะมีการประกาศตัวเลขการว่างงานทั้งอเมริกาออกมามันคืนนี้จับตาดูนะครับ แล้วก็เงี่ยหูฟังเลยนะฮะ ถ้าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรอเมริกาออกมาและแย่หมายความว่าไม่สูงกว่าที่คาดเอาไว้ รับรองครับ เราจะเห็นทองคำสูงสุดนิวไฮเกิดขึ้นใหม่หรือเปล่านะฮะอดใจรอสำหรับในคืนวันนี้ต่อไปนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ การขึ้น สาม วันของทองคำ gold spot ส่งมอบทันทีเนี่ย หกสิบสาม ดอลลาร์ หกสิบสี่ เซนต์เข้าไปแล้วนะฮะ สองเปอร์เซ็นต์ ในใน สาม วันผ่านมานะครับ ส่วน Gold Future เป็นไง ขึ้น สาม วันเหมือนกัน แปดสิบสอง เหรียญ สอง เซนต์ต่อออนซ์นะฮะ สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านมาแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าทองขึ้น สาม วันแล้วจะทำกำไร แต่ว่าช่วงหลังๆนี้รู้สึกว่าทำบ่อยทำถี่เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นถ้าสัญญาณของทองคำจะไปต่อได้ ผมก็เอาทองคำ ล่วงหน้าโทษนะ gold spot ส่งมอบทันทีที่เป็น new high จำได้ไหมเท่าไหร่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก เหรียญ สิบห้า เซนต์ ปิดเมื่อคืนเท่าไหร่ สองพันเก้าร้อยสิบเก้า เหรียญ ถ้าวัดกันกลมๆนะฮะ ก็ห่างกันอีก สามสิบ ดอลลาร์นะครับ ในขณะที่ Gold Future สูงสุดเท่าไหร่ สองพันเก้าร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ ปิดเมื่อคืนเท่าไหร่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ ก็ต่างกันอีกเท่าไหร่ ประมาณร่วมๆ สามสิบ แก่ๆ เพราะฉะนั้นราคาทองคำทั้ง gold spot และส่งมอบห่างกันอีก สามสิบ ดอลลาร์จะถึง new high คืนหนึ่งก็ถึง เชื่อไหมฮะ ให้สองคืนนี้เกินสบายๆ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐอเมริกาประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่จะประกาศในคืนวันนี้นะครับ